ทุกวัย
อ้าว แล้วน้องหายไปไหนอะ
หรือว่าพี่นาโนเขา คือ
นี่เรามาช้าไปเลยเนี่ย
ปากเสียพุทโธ คิดอะไรอะประมงคนอยู่เรื่อยเลย
หรือว่าพี่นาโนเขา
เอายังอีกยังอีกยังอีกยังจะพูดอีกเหรอหุบปาก
เขาย้ายห้องหรือเปล่า แบบว่าเออแบบว่าอาการดีขึ้นแล้วหมอก็เลยย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมไม่พูดออกมาให้มันหมดเลยทีเดียวว่าพี่นาโนเขาพี่นาโนเขาคนยิ่งใจเสียอยู่โต ไปสิ
หรือว่า
พยาบาล
จับดิฉันเลยค่ะเอากุญแจมือมาใส่ได้เลย น้องขอโทษนะที่พี่ขับรถชนเพื่อนน้องอ่ะ อ้าวนั่งอยู่ทำไมล่ะคะเอากุญแจมือมาใส่ได้เลยค่ะ
ใจเย็นก่อนครับ ขอผมสอบปากคำก่อนดีกว่า
ไม่ต้องสอบแล้วค่ะมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆดิฉันน่ะก็มายอมรับผิดแล้วเนี่ยคุณตำรวจจะเอาอะไรอีกล่ะคะ ค่ะ
จำได้ไหม ผมพูดว่ายังไง ถ้าผมไม่ได้คุณ ก็ไม่มีใครควรได้คุณเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไรอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใครเนี่ยฮะ
เฮ้ย
มีอะไร
ทำอะไร
คือนาโนเขาอยากนั่งนะครับ ผมก็เลยจะหมอนหนุนหลังให้
จะหมอนหนุนโถ่เฮ้ยนี่คนกรุงเทพปะเนี่ยฮะ เตียงรุ่นนี้ก็มีรีโมทเว้ย
อืม
หือจะเอาหมอนหนุนเนี่ยเขากดอย่างเงี้ย
ต้องอย่างเงี้ย โทร
นี่
เออ
นี่นี่
เฮ้ย
บ้า
แล้วนายเป็นใครไม่ทราบ ฮะ
เออ
เออ
คือผมเป็นเพื่อนเก่าโรงเรียนนาโนนะครับ รู้ว่าโดนรถชนผมก็เลยมาเยี่ยม แต่ถ้ามีคนเฝ้าก็ดีแล้ว งั้นผมขอกลับก่อนแล้วกันนะครับ
เอ้ยอะไรเนี่ย
บ้าบอ เขามีรีโมท
ถ้าจำไม่ผิด ตอนม.ปลายเธอเรียนโรงเรียนหญิงล้วนไม่ใช่หรอ
หญิงล้วน
เออ
ผู้ชาย
คุณตำรวจคะคืนนั้นน่ะดิฉันขับรถกลับบ้านค่ะ ทีนี้คนแก่ใช่ไหมคะหูตามันก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะก็ไม่ทันเห็นว่าน้องเขาข้ามถนนมาดิฉันก็เลยเบรกไม่ทันนะคะมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะคะ
ถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ย ทำไมไม่จอดรถแล้วไม่ช่วยคนเจ็บล่ะครับ
อ้าวก็มันตกใจนี่คะคนตกใจอ่ะเขาก็กลับบ้านกันทั้งนั้นแหละค่ะแต่พอดิฉันได้สตินะคะดิฉันก็รีบกลับมาที่โรงพยาบาลเลยนะคะแล้วก็แสดงความรับผิดชอบโดยการออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยค่ะ น้องน้องบอกคุณตำรวจสิว่าพี่ทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ ตอนนั้นพวกเราก็แปลกใจ ว่าทำไมพี่ถึงมาออกค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งที่เราไม่สนิทกัน
อ๋ออันเนี้ยมันเป็นนิสัยส่วนตัวนะคะคือพี่เป็นคนใจบุญสุนทานน้องๆก็ทราบดีอยู่แล้วนี่คะแล้วก็พี่ก็เชื่อเรื่องนรกเรื่องสวรรค์นะคะบาปบุญคุณโทษเนี่ยดิฉันเชื่อที่สุดเลยละค่ะ ก็เลยมามอบตัวนี่ละค่ะ
แต่ทำไมมาช้านักล่ะครับ
อืม
ทำให้พวกผมเนี่ยต้องออกตามหาพยานหลักฐานกันวุ่นวายเพื่อหาตัวคนร้าย
เฮ้ยนี่
อืม
ไอ้ลาดหน้าก็ไปว่าพี่เมตตาเขาพี่เขาอุตส่าห์มามอบตัวแล้วยังจะไปว่าเขาทำไมฮะนี่ พี่เมตตาครับ เอ่อก่อนที่พี่เมตตาจะชนเนี่ยพี่เมตตาขับรถตรงมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะขับรถตรงมาตลอดเลยค่ะ
และก่อนชนเนี่ยไม่ได้จอดไหนใช่ไหมครับ
ไม่ได้จอดค่ะคุณตำรวจขับตรงมาอย่างเดียวเลยค่ะคุณตำรวจคิดดูนะคะขนาดรถน้ำมันใกล้จะหมดเนี่ยดิฉันยังไม่แวะปั๊มเลยนะคะเพราะว่ากลัวอันตรายนะคะมันเป็นค่ำคืนแล้วนะคะ
แล้วก่อนชนนี่พี่เมตตาก็ไม่ได้ยูเทิร์นเลยใช่ไหมครับ
ก็บอกแล้วไงคะว่าขับรถตรงมาตลอดอะค่ะ
แล้วพอจำได้ไหมครับว่าตอนที่ชนเนี่ย น้องก็อยู่ด้านไหนของรถครับ
เออคือดิฉันขับรถมาตรงๆอย่างเงี้ยนะคะทีเนี้ยน้องเขาข้ามถนนมาทางด้านซ้ายค่ะดิฉันก็เลยชนเขาทางด้านซ้ายเต็มๆเลยล่ะค่ะ
ตกลงชนด้านซ้ายนะครับ
ค่ะ
ตกลงไอ้หมอนั่นเป็นใครแน่
อืม
เรื่องมันยาวอ่ะ
ยาวแค่ไหนก็เล่ามาเหอะ ไหนๆตอนนี้เธอก็ว่างอยู่แล้ว
เออเนี่ย มันมาจีบพี่นาโน หรือว่าพี่ไปจีบมัน
โอ้อันหลังชัวร์
เอาไหน
เขาเดินตามพี่มาระยะหนึ่งแล้ว ยอมรับว่าตอนนั้นเขินเหมือนกัน แต่หลังๆอะ เริ่มมีอะไรแปลกๆ เขาถ่ายคลิปฉันตลอดเวลา เหมือนคนเป็นโรคจิต ฉันก็เลยไม่อยากยุ่งด้วย นี่นายตามถ่ายคลิปฉันทำไมอ่ะ
ก็คุณเป็นคนสวย ผมก็อยากเก็บความทรงจำดีๆไว้
เฮ้ย
อ้าว แล้วทำไมตอนนั้นพี่ไม่บอกแก๊งแบดบอยฮะ บอกมาคำเดียวเท่านั้น
แบดบอยจัดหนักไปเลย รับรองเลิกตามตื้อกันเลยทีเดียวเจ้า
ตอนนั้นน่ะฉันก็คิดว่าฉันเคลียร์ได้ ผู้ชายแบบนี้ฉันเจอมาเยอะแล้ว
โอ้โห
ประสบการณ์
อะไรคะเนี่ย
อ้าว ก็ที่ปัดน้ำฝนไง ที่มันหลุดติดมือแฟนผมมา
ทราบไหมครับว่าหลุดมันได้ยังไง
เอ๊ะคุณตำรวจตอนชนน่ะชนไม่แรงนะคะ หรือว่าน้องเขาอยากได้เขาก็เลยดึงติดมือไปด้วยคะ
ชนด้านซ้ายก็แปลว่าที่ปัดน้ำฝนด้านซ้ายหลุดออกมาใช่ไหมคะ
เอ้าก็ใช่อะดิชนซ้ายก็ต้องหลุดซ้ายจะไปหลุดขวาได้ยังไงล่ะคะ
ขอโทษนะครับ แต่นี่ที่ปัดน้ำฝนด้านขวานะครับที่หลุดออกมา
คุณตำรวจที่ปัดน้ำฝนนะมันก็เหมือนกันทั้งสองด้านนั่นแหละค่ะคุณตำรวจจะรู้ได้ยังไงคะว่าไหนซ้ายไหนขวา
นี่เป็นคลิปที่เราถ่ายเอาไว้ครับ นี่เป็นรถของพี่เมตตาถูกไหมครับ ดูที่ที่ปัดน้ำฝนนี้ ด้านขวาเพิ่งไปเปลี่ยนมาใหม่เพราะสภาพมันต่างกันเห็นไหมครับ แล้วก็ไม่ตรงรุ่นด้วย
รับสารภาพดีกว่านะครับ ใครเป็นคนขับรถกันแน่ครับ
เรื่องที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเหรอคะ โอ้ยดิฉันอาจจะจำสับสนก็ได้คนมันตกใจนะคะอาจจะจำผิดจำถูกก็ได้ค่ะ
ดูใกล้ๆอีกที นี่ครับ ใช่รถพี่เมตตาไหมครับ
ก็คล้าย
ๆรถคันนี้ขับมาจอดฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุ แล้วดับไฟหน้า พี่ดับไฟหน้าทำไมคะ
ๆเอาน้องหาเรื่องให้แล้วไหมล่ะจอดรถก็ต้องดับไฟสิคะก็พี่จะลงไปซื้อของอ่ะ
โอ้ยป้า ยิ่งพูดยิ่งโกหกอ่ะ ผมว่าป้าดูคลิปให้จบก่อนดีกว่าแล้วค่อยแก้ตัวทีเดียวไปเลย
เออ
ผ่าน
รถคันนี้ ยูเทิร์นวิ่งไปชนเพื่อนหนูค่ะ ซึ่งมันขัดกับคำให้การที่พี่เมตตาพูดมาทั้งหมด นั่นก็แปลว่า พี่ไม่ได้เป็นคนขับรถคันนี้
ลูกชายพี่เป็นคนขับใช่ไหมครับ
ตอนแรก ฉันคิดว่าจะเคลียร์ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ยากกว่าที่คิด ฉันไม่เคยเจอผู้ชายแบบนี้เลย เวลามีเพื่อนๆอยู่ด้วย เขาก็จะไม่โผล่มาเลย แต่เมื่อไหร่ที่ฉันอยู่คนเดียว ไม่นาน เขาก็จะโผล่มา อุ๊ย ตกใจหมดเลยอ่ะ
เวลาคุณตกใจนี่ก็เซ็กซี่ไปอีกแบบนึงนะ นี่คุณ วันอาทิตย์นี้ วันเกิดผม เราไปทานข้าวกันนะ
อุ๊ย นี่นาย เลิกตามตื้อฉันสักทีได้แล้ว ฉันมีแฟนแล้ว แล้วแฟนฉันก็ขี้หึงด้วย
ไม่จริงอ่ะ เท่าที่ผมตามดูคุณมาตลอดนะ ผมไม่เคยเห็นแฟนคุณเลยสักคน จะมีก็แต่เพื่อนผู้ชายเท่านั้นแหละ
แฟนฉันน่ะเขาเป็นไฮโซ รวยมากด้วย นักศึกษาปีหนึ่งกระจอกกระจอกอย่างนาย ฉันไม่สนใจหรอก
มันเป็นใคร ก็ถ้าแฟนคุณเป็นไฮโซจริง ผมก็อยากจะเห็น ว่าเขาหล่อสู้ผมได้หรือเปล่า
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว เธอตั้งใจอำไอ้หมอนั่น ว่าฉันเป็นแฟนใช่ไหม
นี่ ตอนเย็นวันอาทิตย์นายว่างไหม
เพื่อคุณนะ ผมว่างเสมอ
ฉันไม่ได้คุยกับนาย
นี่นี่
นายช่วยแต่งตัวไฮโซหล่อๆแล้วก็ยืมรถของแก้วขับมารับฉันที่หน้าหอหน่อยได้ไหม
โอ้โหสดชื่น
ไอเรื่องความหล่อเนี่ยนะฮะ
อะไร
มันหล่ออยู่แล้ว
โอ้ยน้ำมน
มันคือเรื่องปกตินะครับ ส่วนเรื่องที่จะยืมรถของแก้วเนี่ยก็แค่บอกยี่ห้อมาจะเอาอะไรเดี๋ยวจัดให้
มีหมด
นะแต่มันมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง
อะไรสิ
ให้ฉันทำเพื่อ
เออ คือเพื่ออะไรไม่สำคัญหรอกนะฮะ คือให้ฉันทำแทนตะวันมาก็ได้ เพราะสิ่งที่ตะวันมามี ลันนาก็มีเหมือนกัน
บ้านนายไม่มีกระจกเหรอ ฮะ เสียเวลา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกอะ
ขอบใจนายมากนะในตะวันมาแล้วเจอกัน
เฮ้ย
อ้าว
อะไร
ตกลงแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเรื่องอะไรงง คือ พี่อะหล่อเว้ยพี่หน้าตาดี แต่เขาหาว่าพี่จน ทำไม เขาบอกว่าพี่อะไม่มีตังค์ซื้อกระจก
สงสัยบ้านพี่ไม่มีกระจกจริงๆว่ะ โอ้ เป็นหนึ่งในแม่ไม้ที่หญิงใช้ชิ่งชาย
นาโน ผู้ชายของฉันเนี่ย ควรจะขออนุญาตก่อนนะ นี่เห็นป่วยนะไม่พูดเลยมาก
ถ้านายตะวันมาไปตามนัด ฉันอาจจะไม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้ก็ได้
ไหนอะ แฟนไฮโซสุดหล่อคุณ
เดี๋ยวก็มา แล้วทำไมวันนั้นพวกนายไม่มาล่ะ
หมุนหมุน เฮ้ยไม่ติดว่ะ ทำไมดีวะ โอ้โห เฮ้ยนี่มันเลยเวลามาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะเว้ย
เอางี้ไหม เข็นดีกว่าตะวันมา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ ไม่ได้ ไฮโซอย่างเรานี่แต่งตัวแบบนี้จะมาเข็นรถให้มันเสียบุคลิกได้ไง
เออ
เรียกรถลากดีกว่าพี่
โทรเลย
โทรเลยโทรเลย
โทรไปดิ
ลองลอง
เฮ้ยเฮ้ยอีกทีอีกทีเอาอีกทีดิ
เลอะหมดแล้ววะ
ถ้าคุณมีแฟนเป็นไฮโซจริง เขาจะปล่อยคุณรอนานแบบนี้เหรอ
ฉันไปหาเขาเองก็ได้
นี่คุณ คุณไปรถผมดีกว่าไหม ถ้าคุณชอบคนมีตังค์นะ ผมก็มีตังค์ take care คุณได้ทุกเรื่องเหมือนกัน
ขับรถกระจอกแบบนี้ ฉันไม่สนใจหรอกไปไกลเลย
คุณจำไว้นะ ถ้าผมไม่ได้คุณน่ะ ก็ไม่มีใครพ้นได้คุณหรอก
เฮ้ยเฮ้ยไปดูไปดูนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระวังระวังระวัง เห็นปะ
เฮ้ยระวัง
ไปไปไป
สรุปคือไอ้คนเมื่อกี้เหรอ ที่เป็นคนขับรถชนเธอ
ฉันว่าก็น่าจะใช่เขานั่นแหละ ฉันเห็นรถแค่แวบเดียวเองอะ
ไม่เห็นหน้า โอ้ย
งั้นก็เอาผิดมันยากนะ
อืม
มันอ้างได้ว่ามันไม่ได้เป็นคนขับ
อืม
แต่มันมีเหตุจูงใจไง ต้องเป็นมันแน่ๆแหละ ถ้าตำรวจถามนะก็บอกไปเลยว่าเห็นหน้าคนชนชัดเจน แค่นั้นจบ
เออ
อะไรกันคะดิฉันน่ะมาสารภาพความจริงเล่าเรื่องจริงให้ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ไม่เชื่อและยังจะกล่าวหาว่าลูกชายฉันเป็นคนชนอีก บอกก่อนนะคะจะให้ลูกฉันเป็นแพะเนี่ยไม่ได้นะคะจะบ้ากันใหญ่แล้วคนผิดจริงๆเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ไม่จับอยากจะจับแพะ
ผมว่าพี่เมตตาพาลูกชายมามอบตัวดีกว่านะครับ ไม่งั้นตำรวจเขาก็ต้องออกหมายจับใช่ไหมครับพี่ตำรวจ
หลักฐานเนี่ยมันไม่ได้ชัดอะไรเลยนะคะรถสีเดียวกันยี่ห้อเดียวกันแต่ทะเบียนเนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ไม่ได้จับภาพตอนชนหน้าคนขับก็ไม่มีใครเห็นและจะมากล่าวหาลูกฉันเป็นคนชนได้ยังไงคะ
คืออย่างน้อยเนี่ยมาให้ปากคำตำรวจนะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ถ้าลูกคุณไม่ผิดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนี่ครับ
อ่ะแล้วถ้าเกิดคุณโยนหลักฐานให้ลูกฉันเป็นแพะทำยังไงอ่ะ ถ้าจะจับจับฉันถ้าไม่จับฉันจะกลับแล้ว แล้วถ้าใครมากล่าวหาว่าลูกฉันเป็นแพะเนี่ยนะฉันจะเอาเรื่องจนถึงที่สุดด้วยคอยดู
เอา
อะไรวะ หลักฐานก็ตั้งเยอะตั้งแยะ ตำรวจยังทำอะไรมันไม่ได้อีกเหรอวะ
หลักฐานเยอะแต่ว่าอาจจะขาดน้ำหนัก พอคดีขึ้นถึงศาลเนี่ยก็หลุด
ทำผิดเห็นเห็น ยังปล่อยให้ลอยนวลได้ กฎหมาย เหมือนกับพยายามจะเข้าข้างคนผิด แย่
งั้นก็แจ้งความจับแม่มัน ข้อหาให้การเท็จ ดูซิว่ามันจะยอมให้แม่มันถูกจับไหม บีบให้มันรับสารภาพออกมาเอง
อ่ะลูก เสื้อผ้ากับของใช้ที่จำเป็นอยู่ในนี้นะลูกนะ เงินลูก ไปหายายที่การนะลูกนะ รอให้เรื่องมันเงียบอะแล้วเดี๋ยวแม่ไปหา
โหแม่ จริงๆผมไม่จำเป็นต้องหนีแบบนี้เลย ยังไงมันก็เอาผิดผมไม่ได้อยู่แล้ว
เอาเถอะนะแม่ไม่อยากให้มีเรื่อง อดทนหน่อยนะลูกนะ เนี่ย ถ้าหนูเชื่อแม่นะหนูไม่ใจร้อนไม่เอารถไปขับอ่ะ มันก็คงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อ่ะ
ก็นางนั่นมันดูถูกผมมันหาผมกระจอกผมทนไม่ได้
พูดเบาๆสิลูกเดี๋ยวใครก็มาได้ยินเข้าหรอก ว้ายเร็วลูกหลบเร็ว
เฮ้ย
มาตามจับแพ้กันเหรอจ๊ะ นี่ลูกฉันไม่อยู่หายไปไหนก็ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วยังไม่ได้เห็นหน้าเลย
ตอนนี้ผมแจ้งความจับคุณแล้วข้อหาให้การเท็จ
อืม
เดี๋ยวตำรวจก็คงมา
จะรอตำรวจทำไม เดี๋ยวฉันจะไปมอบตัวเองที่โรงพัก
เป็นแม่ที่เสียสละจริงๆยอมรับผิดแทนลูก
พี่เมตตาครับพี่ทำแบบนี้ลูกพี่จะบาปมากเลยนะครับ พี่ก็ถือศีลทำบุญทำทานรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่พี่กลับยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะฝืนกฎแห่งกรรม
ทำดีมาทั้งชีวิต กลับเอามาเททิ้งเพื่อลูก โอ้
ฉันไม่สนเพื่อลูกฉันฉันทำได้ทุกอย่างแม่ที่ไหนเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ
อุตส่าห์นุ่งขาวห่มขาวเที่ยวสะสมบุญบารมีแต่กลับเอาความดีที่ได้มาช่วยลูกทำผิด ถ้าพาท่านรู้ท่านคงเสียใจแย่
อืม
ฉันไม่สนใจอยู่แล้วฉันกำลังทำหน้าที่ของแม่ จะบาปหนักบาปหนาสักเท่าไหร่นะฉันก็จะรับเพื่อลูกฉันทุกอย่าง จะตกนรกสักกี่ขุมนะฉันก็จะตกแทนลูกฉัน แต่ฉันน่ะ ไม่ยอมให้ลูกฉันลำบากไม่ยอมให้ลูกฉันไปติดคุกหรอกอย่างเพื่ออนาคตของลูกฉันน่ะสำคัญกว่าชีวิตของแม่แม่ทุกคนน่ะเขารู้ดีพวกเธอก็ต้องรู้ไว้ด้วย
เดินดีกว่า
ไม่ต้องใจไปเองได้
ลูก มันจะยอมทนเห็นแม่ถูกจับได้ยังไงวะ
แม่ เขาได้ทำหน้าที่ของเขาแล้ว คำถามก็คือ ลูก ได้ทำหน้าที่ของตัวเองหรือยัง